สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักคะ ความรักคือสิ่งสวยงาม หากรักนั้นไม่ได้เกิดมาจากการทำร้ายใครให้เจ็บช้ำน้ำใจ รักแบบถูกทำนองครองธรรม รักแบบไม่ได้มีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น เพราะถ้าหากเราใช้ความรักทำร้ายใครในวันนี้ สักวันหนึ่ง ความรักที่เราใช้มันทำร้ายคนอื่นนั้น มันก็จะย้อนมาทำร้ายเรา อย่างเรื่องราวของคุณพิไล พิไลเพิ่งเรียนจบปริญญาโทมาหมาดๆ สร้างความภูมิอกภูมิใจให้กับทั้งตัวเธอเอง และทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก หันไปทางไหนก็มีแต่คำชม อันที่จริงแล้ว คำชมยกยอปอปั้นเหล่านี้ หญิงสาวได้ยินมาตั้งแต่เด็ก นอกจากจะเรื่องเรียนเก่งหัวดีแล้ว รูปร่างหน้าตาของพิไลก็จัดว่าสวยสดงดงาม ขนาดประกวดนางงามได้เลยทีเดียวเธอถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วว่า ชีวิตคือการแข่งขัน และทุกเกมการแข่งขัน เธอจะต้องเป็นผู้ชนะอยู่เสมอ และดูเหมือนพิไลก็สามารถทำได้ดี และเยี่ยมยอดทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางด้านใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหรือชีวิต เธอไม่เคยได้ลิ้มรสคำว่าพ่ายแพ้ และด้วยความที่ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อใครหรือสิ่งใดในโลกนี้ พิไลจึงหยิ่งทรนง และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เธอมักพูดกับตัวเองอยู่เสมอว่า ทุกอย่างที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญยังไงก็ตาม เธอจะต้องได้มันมา เพราะเธอเกิดมาเพื่อชนะ และเป็นที่หนึ่งเท่านั้น หลังจากจบมาได้ไม่นาน พิไลก็ได้งานในบริษัทส่งออกที่ใหญ่ และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ด้วยดีกรีระดับปริญญาโท เธอได้นั่งในตำแหน่งผู้จัดการทันทีที่ได้ทำงาน และที่นี่เอง เธอได้รู้จักกับชนิน ลูกชายเจ้าของบริษัทที่นั่งอยู่ในตำแหน่งรองประธาน เป็นมือขวาของผู้เป็นพ่อ ผู้ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ หล่อและรวย พิไลรู้สึกเสน่หาในตัวของชนินทันที ในครั้งแรกที่ได้เห็นหน้า หญิงสาวเอ่ยปาก ถามข้อมูลเกี่ยวกับชนินกับเพื่อนร่วมงานสาวคนหนึ่งในบริษัท และได้รับรู้ว่าเขาสมบูรณ์แบบไปทุกกระเบียดนิ้ว เสียอย่างเดียวคือ เขาแต่งงานมีลูกมีเมียแล้ว เพื่อนร่วมงานสาวรู้ทันในความคิดและความรู้สึกของพิไล เธอจึงเตือนพิไลให้เลิกคิดไปได้เลย เพราะชนินเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมาก เขาไม่มีทางทิ้งลูกทิ้งเมียเพื่อผู้หญิงคนไหน คำเตือนเหล่านั้นอาจจะใช้ได้สำหรับผู้หญิงบางคน แต่มันไม่สามารถใช้ได้กับคนที่เกิดมาเพื่อคำว่าชัยชนะอย่างหล่อน ผู้ชายที่มีความเหมาะสมกับเธอทุกประการ ก็คือชนินคนนี้เท่านั้น และเธอก็ไม่สนใจด้วยว่าเขาจะมีครอบครัวแล้วหรือไม่ แต่งแล้วก็หย่าได้เช่นกัน เมื่อรู้จุดมุ่งหมายของตัวเองอย่างแน่นอนแล้ว พิไลก็งัดเอาสารพัดวิธีที่ทำให้ชนินเริ่มหันมาสนใจในตัวเธอ และมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลย ด้วยทั้งความสวย ความเก่งและฉลาด ความมีเสน่ห์เหนือหญิงอื่นใด ไม่นาน ชนินก็เดินเข้ามาตกหลุมที่พิไลขุดขึ้นมา เพื่อใช้ดักเขาโดยเฉพาะเขาจนได้ จากความใกล้ชิดสนิทเสน่หา ใช้เวลาเพียงไม่นาน ทั้งคู่ก็ได้เสียเป็นผัวเป็นเมียกันอย่างลับๆ ชนินหลงพิไลชนิดหัวปักหัวปั๊ม ชนิดที่ว่าลืมลูกลืมเมียที่บ้านไปเลยทีเดียว เขายื่นข้อเสนอที่จะซื้อบ้านซื้อรถให้หญิงสาว เลี้ยงดูเธอเป็นบ้านเล็กของเขา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พิไลต้องการ เธอไม่มีวันยอมเป็นสองรองใคร เธอยื่นคำขาดกับเขา เพราะรู้ว่ากำลังเป็นต่อ และเขาก็ขาดเธอไม่ได้ เขาต้องเลือกระหว่างเธอกับเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา ในที่สุด วันที่พิไลเดินเคียงคู่อย่างสง่าผ่าเผย เข้าบ้านของชนินก็มาถึง ชนินพาเธอเข้าบ้าน เพื่อต้องการพูดคุยตกลงกับภรรยาของเขา ว่าต้องการให้พิไลย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่ด้วย เป็นครั้งแรกที่พิไลได้เห็นผู้เป็นภรรยาของชนิน เธอเป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดา รูปร่างธรรมดา เป็นคนนิ่งขรึม พูดน้อย ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ตอนที่เจ้าหล่อนเห็นสามีตัวเอง ควงผู้หญิงสาวสวย ท่าทางดูสง่าเข้ามาแนะนำให้เธอรู้จัก เธอถึงกับปล่อยโฮ ล้มทั้งยืน เธอร้องไห้ตัดพ้อต่อว่าเขาสารพัด ทั้งยังอ้อนวอนให้ชนินเห็นถึงชีวิตแต่งงาน ที่มีความสุขมาตลอดระยะเวลากว่า5 ปี ขอให้เขานึกถึงลูกที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก แล้วหันมาอ้อนวอนต่อพิไล ขอให้เลิกกับสามีของเธอซะ ขอให้เห็นแก่ความเป็นลูกผู้หญิงด้วยกัน พิไลได้แต่ยืนยิ้มเยาะในสภาพของเจ้าหล่อน ด้วยรู้ว่าตัวเองเป็นต่อ ถึงอย่างไร ชนินก็เลือกเธอ ไม่ใช่เมียแต่งอย่างเจ้าหล่อน ชนินประกาศอย่างชัดเจนว่า หากเจ้าหล่อนไม่ยอมให้เขารับพิไลเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย เขาก็พร้อมจะหย่ากับหล่อน คนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเมีย ถึงกับซบหน้าลงกับพื้น นอนร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนา ในที่สุดเธอก็ยอมเขา ยอมให้สามีพาผู้หญิงเข้ามาอยู่ในบ้าน ในฐานะเมียอีกคน พิไลแสดงตัวชัดเจนต่อทุกคนว่าเธอคือเมียของชนิน ไปไหนมาไหนอย่างเปิดเผย ไม่เคยสนใจคำพูดของใครทั้งสิ้น ส่วนชนินเองก็ดูเหมือนจะภูมิอกภูมิใจ ที่ข้างกายเขามีผู้หญิงที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติทุกประการอย่างพิไลควงไปไหนต่อไหน โดยทิ้งให้เมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย นอนกอดทะเบียนสมรสและเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน ทั้งสองออกงานเปิดตัวโดยไม่แคร์สังคม สนุกสนานและมีความสุขกันโดยไม่เคยคิดจะเหลียวแลไปยังเมียอีกคนเลย ภาพเดิมๆที่เห็นอยู่เป็นประจำคือ ภาพของเมียหลวงนั่งหน้าเศร้า รอการกลับมาของสามียามดึกดื่นทุกค่ำคืน ภาพของชนินและพิไลเดินกอดตระกองเข้าบ้านกันมา สร้างความปวดร้าวให้กับเมียหลวงได้ทุกครั้งที่เห็น แต่สิ่งที่เธอทำได้ก็เพียงแค่มองตามคนทั้งสอง เดินกอดกันเข้าห้อง พยายามแอบซ่อนน้ำตาเอาไว้ และอดทนเก็บความชอกช้ำกล้ำกลืนต่อไป ความสัมพันธ์แบบสามคนผัวเมียดำเนินต่อไปประมาณเกือบ2 ปี ในที่สุดความอดทนของเมียหลวงก็หมดลง ในทีแรก เธอคิดเพียงว่าสามีอาจจะแค่หลงผู้หญิงคนใหม่ อีกไม่นานคงคิดได้ และหันกลับมาดูแลเอาใจใส่เธอและลูกเช่นเดิม แต่วันนั้นก็ไม่เคยมาถึง เธอแน่ใจแล้วว่าชนินไม่หลงเหลือความรักให้เธออีกต่อไปแล้ว สุดท้ายเธอจึงขอหย่า และชนินก็เต็มใจหย่าให้ โดยไม่อิดออดเลยแม้แต่นิดเดียว พิไลมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ในที่สุดมารหัวใจอย่างเมียหลวงก็กระเด็นออกจากบ้านไป ชนินจูงมือเธอไปจดทะเบียนสมรส ได้ขึ้นครองตำแหน่งเมียหลวงอย่างเต็มตัว ในที่สุดชัยชนะก็อยู่ในมือเธออีกครั้ง พิไลนอนกอดใบทะเบียนสมรสอยู่ได้ไม่ถึงปี เธอก็ตั้งครรภ์ หญิงสาวจึงหยุดทำงาน อยู่บ้านเตรียมตัวเป็นคุณแม่เต็มตัว เมื่อท้องเริ่มแก่ ชนินจึงไม่พาหล่อนออกงานด้วย เขาจะออกไปไหนมาไหนคนเดียว โดยปล่อยให้พิไลรออยู่บ้าน และพิไลก็ต้องคอยชะเง้อคอยาว คอยสามีกลับบ้านดึกๆดื่นๆเกือบทุกค่ำคืน ช่วงหลังๆ กลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง ติดตามเนื้อตามตัวมาด้วยทุกครั้ง ทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยครั้ง จนชนินเริ่มกลับดึกยิ่งกว่าเดิม บางทีก็หายไป ไม่กลับมานอนบ้านเลยก็มี พิไลเริ่มวิตกกังวล กลัวว่าเขาจะมีคนอื่น และความกลัวนั้นก็กระจ่างแก่ใจในวันหนึ่ง ขณะที่พิไลกำลังเตรียมอาหารเย็น เธอเห็นรถของชนินแล่นเข้ามาจอดตั้งแต่หัววัน พิไลรู้สึกดีใจที่วันนี้เขากลับบ้านมาทานข้าวเย็นกับเธอ หญิงสาวเดินอุ้ยอ้ายออกไปยืนรอรับสามีตรงประตูหน้าบ้าน ชนินก้าวออกมาจากรถ เขาเหลือบมองมาทางเธอแค่นิดเดียว ก่อนจะเดินอ้อมรถไปเปิดประตูอีกด้านหนึ่ง แล้วยื่นมือไปรับร่างคนที่นั่งเคียงคู่กับเขาออกมาจากรถ พิไลแทบล้มทั้งยืน เมื่อเห็นคนที่เดินเคียงคู่กับสามีเธอ ผู้หญิงสาวสวยยิ่งกว่าดารา ดูท่าทางแล้วน่าจะอายุน้อยกว่าเธอหลายปี เจ้าหล่อนเดินกอดแขนชนินเข้ามาหยุดยืนต่อหน้า แล้วสิ่งที่เธอเคยได้ยินมาก่อน ก็ดังก้องหู พี่ไล คนนี้คือน้องแหม่ม เป็นเมียพี่ พี่จะพาเขาเข้ามาอยู่ที่บ้านกับเรานะ พี่ไลเข่าอ่อนนิ่งอึ้ง ร่างของเธอค่อยๆทรุดลงไปกองกับพื้น ภาพเหตุการณ์เมื่อ3 ปีก่อน ค่อยๆผุดขึ้นมาเป็นฉากๆ ภาพเหล่านั้นเหมือนกับตอนนี้ไม่มีผิด แตกต่างกันตรงที่ว่า วันนั้นเธอยืนอยู่ตรงตำแหน่งของผู้หญิงที่ชื่อแหม่มในวันนี้ และคนที่ลงไปนั่งร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดในวันนั้น ก็คือเมียเก่าของชนิน ในขณะที่วันนี้มันกลับเป็นตัวเธอเอง พี่ไลก้มหน้านิ่งน้ำตาไหลออกมาไม่ขาดสาย เมื่อได้ยินสิ่งที่ชนินพูดประโยคต่อไป เราอยู่ด้วยกันนะพี่ไล อย่าบังคับให้พี่ต้องเลือกใครเลย เพราะถ้าให้พี่เลือกจริงๆ พี่ก็จะเลือกน้องแหม่ม เพราะพี่รักน้องแหม่ม เข้าใจใช่ไหมพี่ไล วันนี้เธอได้ริมรสของคำว่าพ่ายแพ้ เป็นความพ่ายแพ้ที่ย้อนกลับมาตอบแทนในการกระทำของเธอเมื่อครั้งอดีต วันนั้นเธอก้าวเข้ามาเป็นมือที่สาม และวันนี้เธอก็กำลังจะถูกเขี่ยทิ้งด้วยมือที่สามเช่นเดียวกัน